ยกที่สี่ ไอ้แดงเพชรธันวานะ น้ำเงินกาก้าศิษย์ไทยแลนด์ไอ้ลองห้ารองห้ารอง10 รอง10 รองไอ้แดงหาเชือกอย่างเดียว ไอ้แดงเน้นเชือกเดียวเชือก แดง 12-1 แดง 12-1 แดง 15-1 ทีต่อทีไอ้แดงมันแน่นกว่าเว้ย แดง 15-1 โอ้ยน้ำเงินเตะเต็มท้องเลยลอง10 รองเลย10 รองเลย10 รอง โอ้ยน้ำเงินเตะโคตรแน่นเลย เตะขวาไปเรื่อยๆขวายาว เอ้า ขวาเข้าไป แดง 15-1 ไอ้แดงเดินน้ำเงินก็แพ้เลย น้ำเงินล้มลงไปจบเลยแดงแพงแดงแพงแดงแพง ยกสี่ชิงดำไปน้ำเงิน เงียบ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 80 ต่อ 100 ละบาทรองแดงแพง สู้ลูกหนักลูกแรงแดงไม่ได้ แดงไร้ราคา หมดยกที่สี่ แดงไร้ราคาแดงไร้ราคา